เอออ่ะมันสั่งไงให้เข้าหน้าเฟซบุ๊กก่อน
Facebook กับ YouTube
เฟซบุ๊กเออยูทูบอยู่ เฮ้ยมาเจอโพสต์ อ่ะ
Home point updated.
ไปที่ โปรแกรมไปที่ไลฟ์สด ไลฟ์สด ได้ละ
ไม่ต้อง
ยอดนิยม
ไอ้ร้อยรอบเดียว
ไลฟ์แล้ว test
เนี่ย
เออนั่นน่ะ
มันกำลังจะประมวลผลเลย
เออเออมันจะอันนี้ในบ้านมันต้องเป็นภาพนี้กัน เนี่ย ไล่ขึ้นไปพอกันนะ อันนี้ มันจะมีเนี่ยไลฟ์สด ล่าสุดเนาะ มันจะน่วงมากนะ ไอ้นี่ห้าวอะนะ
มันต้องเล่งให้หลอกมันได้ครับปลามันแบบกุ้งบอก
อ่า มีหน่อยว่า ว่าละ ว่าเหลียว่าเหลีย นะ
น้อยก่อน
อ้าวเบิร์ดวางพร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมจะบรรยาย มามือหนึ่งมาดิ แอดดี้จอย สวัสดีครับ ภูริทัตแลนด์สเคปสวัสดีครับผมและช่างเบิร์ดครับผมวันนี้มาทำการไลฟ์สด ผ่าน YouTube
สวัสดีครับผมช่างเบิร์ดครับ
เอ๊ะเอ๊ะ มา บอกแล้ววันนี้ของเล่นให้ได้ ภูริทัตแลนด์สเคปนะครับและวันนี้อยู่ร่วมกันกับช่างเบิร์ดขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับผมช่างเบิร์ดครับ
นี่เรามาดูงานปรับ นะครับ นี่ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับ เป็นในส่วนของงาน ดินนะครับเพื่อเตรียมลงหินคุก คาดว่าวันนี้หินคุก จะลงในพื้นที่ เที่ยว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ส่วนตัวผมรับ
ปรับได้อยู่ไม่แน่ความชาแต่
ที่เริ่มเห็นมาอยู่ตรงบริเวณ ด้านหลังของ หลังบ้าน owner นะครับเพื่อที่จะทำเป็นทางเข้าออก บริเวณพื้นที่นี้ภาพมันค่อนข้างที่จะกระตุกหน่อยนะครับเนื่องจากอยู่ใกล้สนาม สาธารณะ ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นการ ชั้นเบสชั้นสุดท้ายนะครับให้พื้นผิวได้เรียบและแข็งแรงที่สุด ประกอบกับเราต้องหินคุก ปริมาตรอยู่580คิวครับ คิดว่าจะทัน final ที่จะเข้า มาในพื้นที่นี้ วันที่ 29 ครับจะมี ลูกหลานของคณะท่าน มาจัดงานพิธีมงคล บริเวณนี้ครับวันนี้และผมได้รับเกียรติจากช่างเบิร์ดครับผมมา ดูงาน ในพื้นที่ตรงนี้เพื่อที่ว่าจะได้ติดขัดอะไรหรือมีข้อแนะนำอะไร ทุกท่านสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ นี่ที่ท่าน อยู่นะครับจะเป็นงานขุดสระเพื่อนำดินทั้งหมดทั้งมวลนะครับมาเติมในพื้นที่ บริเวณตรงนี้นะครับอยู่ด้านหลังของเครือสหพัฒน์ครับชื่อสวนไผ่นายยิ้มครับผม ในบริเวณทั้งหมดพื้นที่ทั้งหมดนะครับก็จะมีลานจอดรถที่เหมาะ และ มีสนามฟุตบอล ครับผม เนื่องจากในพื้นที่นะครับมีสนามฟุตบอลประมาณอยู่2สนามและ ไม่เพียงพอต่อความใช้งาน อาจจะเกิดสนามหญ้าเทียมในปี 2569 เพื่อที่รองรับเด็กน้อยและเยาวชนนะครับอายุตั้งแต่ 5 ขวบจนถึง 4 ปีเข้ามาในพื้นที่ งานของช่างป๊อปที่ได้เข้ามาดูส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ งานขุดสระถมดินครับผมพร้อมปรับเกรดปูหินคุกในพื้นที่ ครับ ทุกท่านหลายๆท่านนะครับใกล้เทศกาล ปีใหม่แล้วขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความระมัดระวังเดินทางไปที่ไหนด้วยความ ปลอดภัยครับ กลับถึงบ้านโดย สวัสดิภาพทุกๆท่าน ส่วนผมถ้าได้ส่งงานนี้วันที่ 29 นี้ผมก็ดีใจแล้ว ครับ ตัวนี้เป็น เอสซูครับผมเทียบเท่ากับตัว เกเดอร์แคท 140G ผม ประสบการณ์ ในการทำงานของผมร่วมกว่า 10 ปี ได้รับความไว้วางใจจาก พี่สาวคนสวยผู้ใจดีให้ผมได้ดูแลในส่วนตรงนี้ ท่านใดอยากโทรมาสอบถาม หรือว่าเรียกใช้บริการได้นะครับ ผมและช่างเบิร์ดสามารถ เข้าไปดูหน้างานประเมินราคาหรือว่าให้ความรู้ ความชำนาญเกี่ยวกับงานดินงานวัดได้ครับ ครับผม แน่เจ้ามันก่อน <laughs> กระตุกงานได้ละ มันโดนสัญญาณรบกวน เพราะว่าแถวนี้มันใกล้สนามบิน
โอ้ขึ้นมาหมดละ
ได้สองตำแหน่ง
แล้วเจ๋งดีเนาะมีโดรนเนี่ยก็มันต้องไปเตียวพอเนาะ
เห็นป่ะอันนี้คือไลฟ์สด
แล้วผมก็พอนี่ร้ายได้เลย
เดี๋ ยวจะเมาส์ใคร ครับผมที่ท่านเห็นนี่นะครับ เป็นการเก็บกับริม ครับผม ผมกำชับ เกเดอร์ครับ ทิ้งใบมีดเอียง slope 45 องศา บริเวณ สระครับ ดึงแนวยาวตลอดแนวความยากคือบริเวณที่ต้นกังหันเนี่ยครับที่จะต้องใช้ วิธีการหลบใบมีดในการ ดึงใบมีดกลับแล้วก็ขยับระยะ เพื่อให้ได้ แนว องศาที่เท่าเทียมกัน หลังจากนั้นก็จะทำการเติมดินบริเวณหน้าเสากังหัน เพื่อจะ เติมไหล แล้วก็บดอัดอีกทีหนึ่งครับ ครับผม พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็น พื้นที่ขนาด 4 ตารางเมตรครับผม จัดมุมอยู่ที่ สนาม ก็จะได้เป็นสนามฟุตบอลอยู่2สนามครับ เป็นขนาด9เป็นสนาม9คนขนาด55 เมตร ครับจะได้อยู่ประมาณอยู่2สนามแต่ในการเตรียมพื้นผิวนะครับผมก็จะเตรียมให้พื้นผิว ได้2สนามรวมถึงทางสวิต ที่สามารถ ให้รถสามหรือว่ารถบรรทุกเข้าในพื้นที่ได้ ครับระยะความสูงตรงนี้ประมาณ30 เมตรนะครับ ครับ ครับ ลองดูภาพมุมสูงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดึงความสูงไปที่ระยะ90 เมตร โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผม ทำการจบไลฟ์ก่อนเพราะว่าแบบตอน เนินมาก ห้ามขึ้นบิน เอามาอีกแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ภูริทัตแลนด์สเคปแล้วครับแล้วก็ ช่างปั๊บนะครับ 0805009939 ครับผมวันนี้ดำเนินการ บินไลฟ์สดในพื้นที่ครับผมบริเวณด้านหลังของเครือสหพัฒน์ลำพูนนะครับ ครับ บริเวณตรงนี้นะครับตั้งอยู่ที่สวนไผ่นายยิ้มนะครับพี่สาวคนสวยครับ มอบความไว้วางใจให้ผมดูแลงานขุดสระถมดินพร้อมกับปูหินเพื่อเตรียมพื้นที่ตรงนี้เป็นลานจอดรถและในอนาคตเป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมครับผม ตรงนี้เป็นงานเก็บพื้นผิวอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ปรับ slope ความลาดเอียงของริมสระ ที่เหมาะสม ครับ วันนี้ได้รับเกียรติมาจาก ช่างเบิร์ด ครับ จากบ้านหนองควายเลยครับผม จากหางดงเชียงใหม่เลยนะครับมาเยี่ยมชมในโครงการ แล้วก็ผมก็คาดหวังจะ ได้ใช้เครื่องจักรช่างเบิร์ดทีมงานเดียวกันนะครับมาดูแลในส่วนของ งานปรับหินคุกในพื้นที่ ภูริทัตแลนด์สเคปนะครับรับ ออกแบบขุดสระโคกหนองนานะครับถนนทางเข้าบ้านเข้าสวนนะครับถนน คอนกรีตถนนแอสฟัลต์ถนนปูหินคุก เรายินดีบริการครับโดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ยังบริการงาน survey ครับผม เช็คระดับเก็บพื้นที่ครับผมคิดคำนวณปริมาตรมวลดินในพื้นที่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเตรียมงานกำแพงกั้นดิน ครับ งานตอกเสาเข็ม ครับ ท่านใดที่มีความสนใจนะครับ ขอรบกวนติดต่อเบอร์โทร 0805009939 โดยช่างป๊อปภูริทัตแลนด์สเคปครับผม ครับ เดี๋ยวเราลงเข้าไปดู girder หน่อยนะครับว่าเหมือนเอียงขอบปากบ่อ ติดงานอะไรหรือเปล่านะ
Battery level is low.
ครับ แบบเตือน แล้ว
Aircraft will return to the home point in 10 seconds.
แบตเตอรี่เริ่มเตือนแล้วครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูเครื่องจักรเล็กๆนะครับ มา เลิศ บริเวณหินคุกครับผมจุดสต็อกหินคุก คาดว่าวันพรุ่งนี้ หินคุกน่าจะพร้อม ครับ อาจจะมีเสียงรบกวนครับเพราะตอนนี้สัญญาณ แบตเตอรี่ 25% แล้วครับ โอเค ครับผม และช่างเบิร์ดครับวันนี้ขอรบกวนไลฟ์สดจบแค่เพียงแค่นี้ ห้องน้ำใกล้ๆนี่มีใกล้นี่ไอ้ ก่อน เนี่ยฮะถ้าเข้าห้องน้ำนี่เลย
Low battery warning.
วันนี้ขอไลฟ์สดแค่เพียงแค่นี้นะครับไว้โอกาสหน้ามาทำงาน ครับผมขอบคุณครับ
Landing.